สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับผมโค้งสุดท้ายเซียนนครพนมเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นจะมาเน้นย้ำตัวเลขให้บ่ว่าจะเป็นเลขมีที่มาครับผมหรือว่าสรุปบนสรุปล่างครับผมเอาแขนๆเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนกับอาจารย์เซียนนครพนมครับผมครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมิน9มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ9มาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับ เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับ9มาเชียร์และกันน้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังโค้งสรุปโค้งสุดท้ายอาจารย์เซียนนครพนมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับผม
อาจารย์ครับ9มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับผมสวัสดียามค่ำครับผม
ครับผม สวัสดีอาจารย์เสียงหล่อครับผม
ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
<laughs> ครับ
เสียงอาจจะหล่อแต่รูปก็อาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เพราะว่า แบบ soft นิดหน่อยครับ
แม่อาจารย์
<laughs>
อาจารย์ทอมตนนี่เนาะ
สวยสวยแต่รูปประจูบไม่หอมอะก็มีนะประมาณนั้น
ครับ ครับ
โอ้ย มันอึดอัดเลขตอนนี้แบบว่ากดดันครับกดดันมากเลยอะตอนนี้
ครับผม
FC แบบ มาถามกันหลายมากครับ
ครับผม เมื่อกี้ผมโทรไปอาจารย์กับบ่ว่างเลยครับผม
แมน แมนคือว่า FC กำลังแบบวุ่นๆอยู่ผู้ใดผู้นั้นผู้นี้เขามาเขาเจ้าก็รอถาเลข วิ่งตัวเดียวสองตัวอิหยังมาเขามาเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับเขาโทรมาถามผม ตอนนี้นะ
เดี๋ยวเด้อครับผมให้9มาเชียร์ นำเสนอแนวทางอาจารย์ลงนั่นครับผม
เฮ้ย ครับ
<laughs> ให้พี่น้อง FC เบิ่งก่อนเด้อครับผม อัน ตอนนี้จะมาสรุปเลขหรือว่าให้เลขมีที่มาพร้อมบ่ครับผม
ทั้งเลขมีที่มาและก็สิเอากอดกันเล่นและก็เลขล่างคัดเน้นเหลือหกหางข้างล่างครับ
ครับผม
แล้วก็เลขบนแต่เลขบนน่ะผมบ่มั่นใจปานใดเด้อเพราะว่ามันเป็นคู่ๆแต่ว่าอาจสิ เป็นตาลปัตรจั่งใดก็บอกบ่ถูกงวดนี้ครับ
ครับ
เป็นแบบย่านมันพลิกล็อกครับเลขมีที่มามันสามตัวนี้มันมาแปลกๆครับเพราะว่ามันบ่เป็นเลขมันเป็นเลขคู่คือศูนย์มันดับครับ
ครับ
นี่แหละเรื่องของเรื่องครับ
อ๋อ
ครับ การลองเล่นลองเบิ่งครับเพราะว่าเลขดับไม่มีในกองสลากก็ติดหน่อยติดนิดหน่อยก็ได้ครับ
แม่นอยู่ครับผม
แต่ว่าเลขมันมาส้นกับสายที่ว่าเพิ่นเล่นตัวละเป็นหมื่นน่ะตอนนี้ครับเลขมีที่มานี่
โอ้ไปชนกับเลขที่พี่สาวบอกบ่ครับผม
แม่นครับ97
โอ้ชนตัวนี้97
และก็ส้นที่ว่าพอบินเดียวบ่
พอบินเดียว
หรือเป็นหยัง ที่เพิ่นนั่งเอานะครับ
ครับ
นั่นแหละ097 ตรงกัน
อ๋อครับผม
ครับเอาเข้าเรื่องเลยบ่ครับ <laughs>
ศูนย์ ครับ <laughs> ครับผม
แบบเอาแบบหลักร้อยบนก่อนก็ได้ครับเพื่อเพิ่นลืม
เริ่มต้นเล่นป่ะครับผม
ครับอันนี้คือเป็นเพิ่นทวนให้เพิ่นมักหลักร้อยตัวใดเพิ่นก็หยิบเอา3 ตัวนี้ครับ
ร้อยบนครับผม
ครับหลักร้อยบน591ครับ
591
ครับ แต่ว่า FC เพิ่นก็อยากให้ผมเว้าผู้ไทยผมก็โอ๊ยมันคือเป็นแบบกระเดิกกระเดิกปากผมแบบอยู่ทางอีสานทางใต้หลายโพดครับ เพราะว่าผมติดกับแฟนผมเพราะว่าผมเว้าลาวทางนั้น
ครับ อ๋ออาจารย์มีแฟนหรือเปล่าครับผม
มัน มีครับมีมันก็เว้าได้อยู่ครับแต่ว่ากับผมก็
โอ้
บ่ชินทางอันนั้นปานใดแต่ว่าอันนั้นมันก็แต่เว้าได้ครับ
<laughs> ครับผม
ครับ อันนี้ก็เลขมีที่มาของอันเพิ่นให้มาก็คือ2คือเก่าครับ
ครับ
ทวนเลยครับอันใหม่เลย
เลขมีที่มา
2 กับ9 ครับ
2กับ9
ครับและก็เลขมีที่มา สายประจำเราเข้าหลัก10ดุๆนั่นแหละครับ
ครับผม
มี0ครับ
0
มี9ครับ
9
แล้วก็7ครับ
7ครับผม
มาที่นี่ก็อันผมสิจับ3ตัวให้ครับ
ครับผม
3ตัวให้ก็คือเป็นเอา9ไปอยู่หลักร้อยแค่ชุดนี้คือเป็นเลข9หัว9ให้ไว้ครับ9นี่ห้อยหลักร้อยเลยผมมา9ครับ
ครับ ครับผม
ก็สิเป็น902
902
ครับ
อาจารย์ครับผม
904ครับ
904
908ครับ
908ออกไปทางเลยจังน้อยเดียวอาจารย์ 908
ครับและก็997นี่ชอบส่วนตัวครับ
997
มันสิแหวกแนวบ่เป็นนั่นบ่เป็นคู่ๆแล้วมันสิเป็นคู่ขี้ไอ้มันสิเป็นขี้ๆแล้วนี่ครับ มันก็สิแหวกแนวจากที่ผมวิเคราะห์ไว้อันนี้นะ
อืม
ผมเลยจับให้จากเลขมีที่มานี่แหละ
ครับ
น้องเขาบอกให้เอากอดข้อกันเล่นเด้อเพิ่นว่า
โอ้097นี่ที่ครับผม
แม่นครับก็ และก็สิให้หางนี้ก็คือเป็น907ครับ
ครับผม
หางนี้คือห้อยไว้แล้วก็อีกอันนึงคือเป็น ตัวคู่ๆอีกอันนึงก็คือเป็น986ครับ
986
ครับอันนี้มันสิอยู่ในกลุ่มของ คู่ๆครับ
ครับผม
ถ้าขี้ก็เป็นแค่แหวกแนวแค่นี้แหละเนี่ยที่เลขมีที่มาเนี่ยน้องเขาบอกว่าให้เอากอดข้อกันเล่นเด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับผม
เพิ่นเตือนมาจังซั่นครับ
โอ้อาจารย์ เอาใจพี่น้อง FC ขนาดเลยครับผม บอกภาษาพุทธไทยพร้อมเด้อครับผม
แม่นครับสลับกันไปมาผมก็บ่ค่อยชินปานใดเพราะว่าผมอยู่ทาง บ้านแฟนผมมาโดนเติบแล้วมันก็เลย
ทางใต้บ่ครับผม
ศรีสะเกษครับผม
อ๋ออีสานใต้
อีสานใต้ศรีสะเกษ
ครับผม วันนี้ก็จิมา เลข
บัดนี้ก็ตัด2ตัวก็คือหัก
ครับผม
เอาออกจาก2อันนี้เลยครับออกจาก3ตัวนี่คือ02ไปเลยครับ
ครับผม 02
04
04
08
08
97ครับ
97
86ครับ
86
มีคำนั้นครับ
ครับผม
ที่โตซีผมมากก็คือ97นี่นะครับกับ86แล้วก็08 คำนั้นครับ
ครับผม สามหาง
ทำห่างแต่ว่าก็ที่ให้ไปมันก็มีดับบ่แม่นดับมีดับนำแล้วก็มีอันเลขอันครับตอนนี้นะอัน เพิ่นอันเพิ่นนั่นแหละเพิ่นอัน04 97นี่ก็อันครับ
04 ครับผม
ที่ผมเห็นนะ แล้วก็อีหยังอีบุผมเบิ่งแวบๆ
สามตัวอาจารย์มักตัวใดครับผม
997เด้ครับ99 986ครับ2อันนี้
ครับผม
เพื่อมันแหวกแนวออกมาคือน้องเขาเว้าเนาะครั้งวันที่แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่าพี่จับประกบวินกันเล่นออกมาเลยนะ
ครับ
มันก็ยังเข้าวินครับอันเข้าวินนั้น70นะครับ
ครับ ครับผม
และ0ก็ไปบนไปล้างเลขมีที่มานี่นะ
97นี่เพิ่นซื้อหลายเลยเด้อครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็น
97 นี่
เมื่อคืนก็เว้ากับเอ้ยเพิ่นอยู่ที่ว่าเพิ่นให้เลขมาเนี่ยครับ ที่พี่สาวคนนั้น
ครับผม
รับอันนั้นนะครับเอกชนบ่ <laughs> นั่นแหละเพิ่นบอกว่า
<laughs> ครับผม
ของเขามันเข้ามา5งวดแล้วนะก็ เผาๆก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเยอะก็มั่นใจก็แล้วแต่นี่ก็เราก็ว่ามาเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ฝันเห็นรถเพิ่นป้ายแดงนำ
อันคนซื้อเนี่ยบ่ครับ คนนั้นบ่
แม่นครับคนที่มันมาซื้อเนี่ยเอื้อยเพิ่นเล่าให้ฟังครับ
รถป้ายแดง
คนมาถามเราเต็มเลยเราว่าจนแบบโอ้จักผู้ใดผู้ยาแล้วว่าเขาให้ไปใน FC เพิ่นนั่นล่ะเอื้อยเพิ่นก็ได้เพิ่นก็มาให้ผมนำ
ครับ
แบ่งปันกันไปเนาะเราว่า
ครับผม
ผู้อันอยากถือก็มีเพิ่นว่าผู้แบบ อยากแบบอยากได้เงินใช้หนี้ใช้หยังก็มีเราก็แบ่งปันไปผมก็เลยมาต่อ
แม่นครับผม
FC ผมต่อให้ผมก็ว่า ได้บอกเขาเจ้าไปบ่ล่ะบอกแล้วเนาะครับว่า ครับมา
97
ลางเลยครับบัดนี้
อันเดี๋ยวอาจารย์ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดก็ครับผม97นี่บ่
ก็97ครับแต่บ่รู้ว่าข้างในหยังเอื้อยเพิ่นบ่ได้บอกครับบอกแต่ว่าเป็น 97ครับ
อืมครับ ครับ โอเค แล้วก็มาล่างได้อครับผมบัดนี้
ครับ รถยี่ห้อหรูด้วย <laughs>
ฮ่า เสียแล้วครับผม
บ่บอกยี่ห้อดอกครับ
ถือมาหางวดแล้วเนาะ
ครับถึงมาหมดแล้ว
ครับผม เล่นนักด้วยครับผม
บาดที่นี่ก็ล่างครับ
ครับผมล่าง
ล่างนี่ก็บาดนี้ก็4กับ6ยังเป็นตัวเด่นคือเก่าครับ
4กับ6เป็นตัวเด่นให้เก่าได้อครับผม
ครับ ยังบ่ทีมตัวใดตัวหนึงมันก็รักพี่ก็เสียดายน้องคือเพิ่นว่าละ
ครับ
ที่ทีมน้องก็เสียดายพี่เหรอ <laughs> ที่ทีมพี่เสียดายน้องเอาทั้งสองตัวนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
ก็41ครับ
41
49ครับ
49
43ครับ
43
ผมสิห้อยหลักหน่วยคือขี้สามหางนี่สามตัวนี้ครับ
ครับผม
บัดทีนี้ก็6มาครับ
ครับผม
61ครับ
61
69ครับ
69
63ครับ
63
เด่นสามโตครับสามชุด
คือ
49
49
69ครับ
69
61ครับ
61
ตรงนั้นก็เป็นตัวรองถ้าเพิ่นซื้อนี่คือว่าบ่ต้องกลับก็ได้หรือผู้ใดสิกลับก็ให้กลับน้อยๆเพราะว่ามันเป็นตามสูตรคือคู่คี่เนาะ
ครับผมคู่คี่ครับผม10เป็นคู่หน่วยเป็นคี่
แม่นครับ นอกจากว่าสูตรผิดก็นั่นแหละมันก็สิไปเข้าโตที่เพิ่นซื้อกลับไว้
ครับผม ครับผม
ถ้าสูตรมันผิดแต่มันก็เดินสูตรมันก็เดิน ดีอยู่ได้ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับผม เป็นโค้งสรุปโค้งสุดท้ายครับผม อาจารย์ก็มาย้ำให้
ผู้ใดอันให้ผมมันยังนะอาจารย์อยากได้เลขลาวบ่ผู้ใดถือแน่ล่ะผมให้ไปแล้วเนาะ <laughs> อันนี้คือเสริม
<laughs> ครับผม เดี๋ยว
นั่นแหละ
สำหรับถ้าพี่น้อง FC สนใจเลขเล่าอาจารย์ เก่ามาแชร์ก็สิให้น้ำเชี่ยเอาไปลงเด้อครับผมอยู่น้ำเชี่ยพารวยครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับ พุธนี้อาจจะมีแค่4หางครับ
โอ้ครับผม
เอาแบบว่าคือมือคือคิดไว้ครับเพราะว่ามื้อนั้นมันคิดแบบ
ครับ
โดยรวมเขาก็เลยว่าย่านมันบ่เข้าก็เลย จับให้หลายหน่อย
ครับ
ก็เลยเอาประกบกับเลขเด่นมันก็เลยมา
ขึ้นเวทีใหม่ก็เลยจัดเต็มๆก่อนนะอาจารย์
แม่นครับเพราะว่าเลขเด่นมันมานำกันได้ครับเลขเด่นทั้งเพิ่นกับทั้งผมมันก็เด่นเข้ากันเลย
ครับ ครับ
ไปนำกันได้คือเพิ่นว่าล่ะ
เอาครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
มีอันได้เสริมอยู่ป่ะครับผม
ความฝันแจมเป็นสุดท้ายครับอันนี้คือว่าฝันหลายมื้อแล้วตั้งแต่ลงคลิป
ครับผม
พี่สาวลงไปแต่ละนั้นคือฝันเลย
โอ้ อาจารย์ ครับผมฝันแม่นฝันดีกันเด้อครับผม
ฝันว่าขี่จักรยานไป ทางแต่ว่าคือเป็นทางเกวียนแต่ว่า10ล้อมันคือไปได้บัดนี้ลงไปปู๊ดลงไปผมก็ตามหลังเข้าไปเอ้ามันคือเป็นทางมืดเข้าไปแล้วพันน้ำพอเลิกเพ่งแอวครับ
ครับ จักรยาน
แต่ผม ก็ย้อนกลับคืนมาบัดนี้ย้อนกลับคืนมาก็ว่าเอาไปบ่ได้ตัวนี้ก็เลยกลับคืนมาว่ากลับคืนมาทางเก่าแล้วบัดนี้ก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งบอกว่าลุงทางมันไปทางไหนนี่ผมจะไปไม่ถูกเนี่ย แล้วเพิ่นก็บอกว่าไปทางนั้นทางนี้เดี๋ยวบัดนี้ว่าเพิ่นสิจับปิงออกจากแขนผมเนาะ
ครับ
ปิงตัวนั้นแต่มันเป็นสีน้ำตาลปิงคือจะเป็นวุ้นๆใสๆนะแต่เป็นสีน้ำตาล
ครับ
เพิ่นสิจับออกให้แต่ว่าผมเดี๋ยวผมออกเองก็ได้บัดนี้ผมก็ดึงออกมันพอบ่ออกเนี่ยมันติดอยู่หั่นผมก็เลยตื่น
ครับผม
มีแค่นั้นครับ
ปีงจับแขนขี่จักรยานลุยน้ำ
ปิงก็เป็น8เพิ่นว่า
ครับ
เออ
โอ
จักสิมาตัวใดแต่ว่างวดที่แล้วก็ว่ามันแต่ว่าก็
้
คือจั่งฝันดีอยู่นะ
ฝันดีครับผม
คิดว่านะ เออ
เลขเข้าแล้วครับผมบาทนี้
ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาพิจารณาเลขอาจารย์มั่งเด้อครับผม ครับ
ครับ
เลขอยู่ในคลิปนี้อาจารย์ก็ รวมหมดทุกอย่างเลยครับผมตั้งแต่เลข
รวมหมดทุกอย่าง
ครับผมเลขมีที่มาเลยครับ รวมถึงเลขที่ไปพี่สาวบอกตลอดเลยครับผมว่า
ครับ
เพิ่นมาซื้อเลขตัวใดหลายๆนะครับผม งวดนี้ก็คือ97ครับพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อหนักอีหลีครับผมแต่ว่าอาจารย์กับนี่เลข3ตัวให้พร้อมเด้อครับผม แล้วก็ตามสูตรอาจารย์ก็คือบนก็ต้องเป็นคู่คู่นะพี่น้องเนาะล่างก็จะเป็นคู่คี่
ครับผมก็ย้านมันพลิกล็อกอยู่บ่จั่งใหญ่ถ้ามันบ่รู้มันสิมาตามสูตรเฮาเฮ็ดไว้บ่ครับ
ครับ ครับลองเบิ่งไปพิจารณาไปนำกันครับผม
แต่ว่าอันย้ำอีกทีหนึ่งว่า3ตัวที่เลขมีที่มามี0มี9มี7เนี่ยให้เพิ่นจับวินกันเองก็ได้เด้อเพราะว่าอันนี้เฮาจับให้น้อยหนึ่งครับย้านมันหลายครับ
ครับผม 097ครับผม
จับวินกันครับ
จับวินกันด้วยครับพี่น้องเนาะ กับมี 09 ครับผม
แล้วก็เล่น3ตัวก็ให้ไปแล้วครับ
0797ครับผม
ครับ
เอาอาจารย์ เก่ามาเชียร์กับชีรบกวนเวลาอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผม
มีสายเข้ามาหลายครับผม
ครับ
FC อาจารย์ครับผม
<laughs> ครับผมครับ
ครับ <laughs> ครับขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับ
ครับ
เฮงๆรวยๆปังๆสุคนมื้ออื่นครับยกรวยยกช่องกันไปเลยครับผม
ครับผม ครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับผม
ตามนั้น ครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแรงครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เซียนนครพนมกะมาสรุปแนวทางให้เราเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผม16พฤศจิกายนสุขหูสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ